ก็เป็นอันว่าตัวแทนจากเอเชียตะวันออกนะครับก็จะเหลือเพียงทีมเดียวนะครับนั่นคือสโมสรจากญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือคาวาซากิฟอนตาเร่โดยแฟนๆของทั้ง3ทีมนะครับก็อย่าเพิ่งท้อแท้ถอดใจกันไปนะครับร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้ทั้ง3สโมสรในโซนเอเชียของพวกเรากันต่อไปเพื่อดูการพัฒนาของพวกเขาในอนาคตกันครับตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับความยากลำบากเช่นกันเมื่อพบกับทีมแกร่งจากอัลอาลีและจบด้วยความพ่ายแพ้0-3ทำให้พวกเขาต้องกลับไปวิเคราะห์เกมของตัวเองและหาทางปรับปรุงในรอบต่อไปเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมานิดนึงนะครับก็มีหลายประเด็นที่น่าพูดถึงนะครับจะเป็นจังหวะแรกนะครับที่ทางริยาดมาเลสนะครับได้ประตูขึ้นนำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกผมนะครับเกมเนี้ยบุรีรัมย์ไม่ได้เป็นรองอะไรเลยนะครับถึงแม้จะส่งตัวสำรองก็ตามแต่ว่าประตูส่วนใหญ่ที่ทางอัลอาลีได้ไปเนี่ยก็เกิดจากความผิดพลาดนะครับแล้วก็การ aggressive ในเกมนะครับค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอย่างจังหวะที่2ที่เขาแทงทะลุมานะครับจะเห็นได้ว่าผู้เล่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยอยู่ใกล้กว่านะครับแต่ว่าตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือต้องวิ่งไป cover เพื่อโดยในลูกที่2นะครับมีประเด็นให้น่าพูดถึงในเมื่อกาเลโน่นะครับได้ลูกที่มีแทง killer pass มาจากส่วนของกองหลังของฝั่งอัลฮิลานนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยดิยอนคูอยู่ใกล้บอลมากนะครับแต่ดิยอนคูเลือกที่จะไม่ sprint ไปเพื่อเคลียร์นะครับไม่ให้เขาเล่นได้ง่ายนะครับกลายเป็นว่าโกมยองซอกนะครับที่อยู่ตำแหน่งไกลกว่าเนี่ยต้อง sprint ไปหนึ่งซึ่ง sprint แซงดิออนคูเพื่อไปป้องกันลูกนี้กลายเป็นว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของ aggressive ของจังหวะนี้เลยนะครับซึ่งถ้าดิออนคู sprint ตามผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะยิงง่ายขนาดนี้นะครับซึ่งโคมยองซอกเนี่ยด้วยความยอดเยี่ยมของทีมจากซาอุเนี่ยก็คือเขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราตามไปอย่างน้อยๆยังเบียดยังตันนะครับเขาก็ไม่ได้ยิงได้ง่ายขนาดนี้ กลายเป็นว่าเราเสียประตูที่2เพียงแค่6นาทีเท่านั้นเองและลูกที่3ก็เหมือนเดิมนะครับที่เก่าเจ้าเดิมดิออนคูนะครับในเมื่อ ลูกนะครับเขามงกันย้อยๆลอยๆนะครับแต่ว่าดิออนคูเนี่ยก็เลือกที่จะปล่อยจังหวะนี้นะครับให้ลูกมันออกหลังไปกลายเป็นว่าความยอดเยี่ยมของทางอัลอาลีเหมือนเดิมครับเขาวิ่งสอดมาจากข้างหลังนะครับคือมาทำประตูเนี่ยคือบอลเนี่ยใกล้เสามากแล้วแต่ว่าเขาก็ยัง สามารถยิงประตู tap in เข้าไปง่ายๆแบบติดเสาเลยนะครับเกือบติดเสาเลยที่เขา tap in เข้าไปกลายเป็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพ่ายไป3-0นะครับเกมนี้ไม่ต้องโทษอะไรเลยครับการจัดตัวนะครับความ aggressive ของนักฟุตบอลทุกคนนะครับใน ส่วนของแดนกลางกับแดนหน้าเนี่ยก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับแต่เรียกว่าก็ยังทำอะไรอัลอาลีไม่ได้นะครับมีจังหวะที่บุรีรัมย์เหมือนจะได้จุดโทษนะครับกลายเป็นว่าทางฝั่งของนักเตะอัลฮิลาลเนี่ยถึงบอลก่อนในจุดนั้นนะครับเท่ากับว่าบุรีรัมย์นะครับเลือกที่จะทิ้งเกมนี้แล้วก็ไปวัดนะครับในเกมไทยลีกนะครับเพื่อที่จะกลับมา ACL Elite ในปีหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่า กว่าจะมาถึงรอบเนี้ยไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะเข้ามาได้ถึงในรอบนี้หรือเปล่านะครับทุกอย่างมันเป็นใจหมดไหนจะแบบ ทีมจากจีนนะครับผมถอนตัวเพราะทำผิดกติกาโดนปรับแพ้นะครับแล้วก็ได้มาเจอกับยะโฮเอาชนะยะโฮได้นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบุรีรัมย์จะเข้ามาถึงรอบนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับแต่ว่าผมว่า ใน ฤดูกาลในปีนี้เนี่ยผมว่ามัน เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆในเมื่อมาถึงนี้แล้วเนี่ยแทนที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าบุรีรัมย์ไม่ได้เป็นแชมป์ไทยลีกเนี่ยอย่างน้อยๆก็ยังมีโอกาสที่จะเพย์ออฟเล่น ACL Elite นะครับเพราะว่าโควต้า ACL Elite เนี่ยเราได้ 1+1 อยู่แล้วสมมุติว่าแบงคอกเป็นแชมป์นะแบงคอกเนี่ยจะได้ไป ACL Elite อัตโนมัตินะครับส่วนบุรีรัมย์ถ้าได้ที่ 2 ที่ไม่ได้แชมป์ไทยลีกเนี่ยก็ได้ไปเล่นรอบเพย์ออฟนะครับผมมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าบุรีรัมย์มีความสามารถเพียงพอเนี่ยก็เล่น Play Off สิถ้าสมมติว่าคุณ Play Off ผ่านใช่ไหมอ่ะก็แสดงว่า คุณก็มีดีพอที่จะไปเล่น ACL Elite ในปีต่อไปนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยถ้าปีต่อๆไปเนี่ยบุรีรัมย์เข้าได้ไม่ถึงรอบน็อกเอาท์รอบนี้เนี่ยผมว่าจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายกับทีมมากๆเลยนะครับทุกๆคนก็เหมือนกันรวมถึงเฮดโค้ชอย่างออสมาลอดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ